ไหลยาวๆไปเลยดิช้างก็มาดิช้าง
Makes me go crazy. Show me what you
สิงโตเข้าว่ะเฮ้ย ได้เท่าไหร่ 2,000 เลยเหรอสิงโตเข้า สิงโตอ่ะสิงโตเข้า เป็นไง
Shake your body, baby girl, make it go side to side.
บวกไปอีก 2,667 บาท
Earthquake, earthquake, whoa, you blow my mind. Hips are going left and those hips are going right.
ผมบอกแล้ว เวลาเขาแจกก็ แจกเก็บ
People do the dance while skizzy.
อย่าเรียก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมขุนช้างคนเดิม ไอ้ขุนช้างโนหนึ่งเหมือนเดิมนะพี่ๆนะวันนี้มากับทุนเท่าไหร่ว่า379 บาท จะได้หรือเปล่าเมื่อคืนไปจัดหนักมาไงปีใหม่เขาลงเขาดาวอะไรอย่างเงี้ย มาวันนี้ก็ต้องหาตังค์คืนดิพี่ รีไปอีกสักรอบหนึ่งดิมันจะได้หรือเปล่าทำไมมันไม่ได้สักรอบเลยวะเนี่ย ไปเบ็ดที่6 บาทเลยละกันไม่รีรอช้าไปเลยละกันพี่ๆใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ขุนช้างโนหนึ่งด้วยนะพี่นะ วันนี้ให้ขุนช้างก็มาเรียกร้องความสนใจให้พี่ๆนะ สำหรับคนงบน้อยงบน้อยงบน้อย ถ้าเขาจะให้ทำยังไงเขาก็ให้นะเกมฟาฟารีก็ เกมเนี่ยเกม จัดโลก เกมสิงโตบางทีก็แจกหนักนะพี่นะ ก็เลยมาลองดูให้ไง <coughs> ไหลไปดีเป็นไงอ่ะ กดไปเลยละกัน ได้มา306.60 บาท 60 สตางค์ เล่นให้ดูแบบ real time อ่ะ ไหลยาวๆไปเลยดิช้างเข้ามาดิช้างอ่ะ สิงโตเข้าปะเอ้ย ได้เท่าไหร่เมื่อกี้นี่ 2,000 เลยเหรอสิงโตเข้า สิงโตอ่ะสิงโตเข้าอ่ะ เป็นไง บวกมาอีก 2,667 บาทนะ ก็บอกแล้วเวลาเขาแจกก็แจกจริงนะเกมเนี่ย อันนี้แค่เบ็ดละ6 บาทพี่ว่าถ้าเบ็ดละ20มันจะได้เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ แจกหนักแจกจริงแจกยับยับ ไปเลยเบ็ดละ10 บาทเลยนี่ แต่มาเบ็ดละ6ทำไม ก็เข้าให้บ้างเหอะ อีลงอีรับมาเยอะๆก็ไม่เข้าให้ ขุนช้างก็น้อยใจแหละ เต็มหน้ากระดานไปได้ เป็นไง บวกมาอีก 1,000 กับอีก30 บาทนะท่านผู้ชมนะ ไฟซอส พนะ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ไหน ไฟช็อตดังใช่ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อกันตรงกันต่อนะ เฮ้ย สกง scatter ไอเราก็นึกว่าจะเข้า ตื่น คิงเข้ามาอีกเค เต็มหน้ากระดานไปไหน เป็นไง ยังก็ขอได้เมื่อกี้นี่ บวกมาอีก 1,338 บาท หยดส่วนสตังค์ ปั๊บหยุด เยี่ยม ไม่ต้องซื้อก็รุนได้อะครับท่านผู้ชมนะ เริ่มกันไปเลย จะฟรีกงฟรีเกลือหรือเปล่าเฮ้ย ไอเราก็พูดอยู่หยกหยกพูดอยู่มับมับพูดอยู่เมื่อกี้บอกว่าจะฟรีกงฟรีเกลือหรือเปล่าดันแตกซะงั้นบวกมาอีก 2,112 บาทครับท่านผู้ชม ไปกับอีก9หมุนครับ ลุ้นนะที่เงียบๆไม่ใช่อะไรพี่ๆลุ้น ทุนหลักร้อยแต่มีทุนจะเป็นทุนหลักพันได้อะครับท่านผู้ชม หาตังค์เหมือนคืนน่ะได้แล้ว เมื่อคืนก็จัดหนักไปเยอะเฮ้ย อีเลฟเว่นเข้าอะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าช้าง บวกมาอีก 2,232 บาท แจกหนักแจกจริงแจกอะไรมาลงบงเลง ปีนี้ก็ปีมังกรก็ให้พี่ๆปังๆนะทำค้าอะไรก็ขอให้ขึ้นนะพี่ๆนะ บวกมาอีก 1,242 บาทท่านผู้ชมอ่ะ ดูรางวัลรวมหน่อยเด้ได้เท่าไหร่อ่ะ กดไปเลยแล้วกันป้าบ ได้มา 6,594 บาท.00 สตางค์ไปกันต่อ เป็นไงโอ้โห แตกนอกครับพี่ๆ ช่วงนี้เขาแจกนะผมบอกไว้เลยนะ ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย เขาแจกนะ ตุง เออ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดีเกิน ไหลดีเกิน บวกมาอีก 4,995 บาทนะท่านผู้ชมแบบงงๆอ่ะผมแบบ ยังปากค้างอยู่เลยเนี่ย เออ มันต้องเข้าแล้วแหละสกง scatter น่ะ อ่ะสั่นไปดิสั่นไปดิ ยีราฟเข้ามาดิ เฮ้ย ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนึกว่าสกุล scatter จะเข้า บวกมาอีก 2,290 บาทหน่อๆหรือเปล่า เออ ไหลทีละ6 บาท กดทีละ10เฮ้ย โอ้ยพอแค่นี้ก่อนนะพี่ๆนะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณที่พี่ที่เสียสละมาดูนะไอ้คุณช้างวันนี้ก็ จากทุน300กว่าบาทอ่ะวันนี้ ที่แบบเสียไปอะไรอย่างเงี้ยที่กินเหล้ากินเหล้ามาเมื่อวานไปเลี้ยงเพื่อนไงหมด 2-3 หมื่น วันนี้ก็มาหาทุนคืนเนี่ย ก็ขอบพระคุณเกมด้วยนะที่แบบ ให้แตกขนาดเนี้ย สำหรับวันนี้ไอ้คุณช้างก็ จะขออภัยลาก่อนแล้วฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์ให้ขุนช้างด้วยนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ขุนช้างกลับไปถึงกรุงเทพเดี๋ยว กลับไปถึงชลบุรีเดี๋ยว ให้ขุนช้าง อัดให้ดูใหม่นะ วันนี้ก็ว่ามันจะอัด ตอนแรกก็นึกว่าจะเสียไงวันนี้ มาพูดหมายถึงว่าผมมาพูดถึงเรื่องหลัง มานะเนี่ย ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆด้วยครับผมที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ก็ขอบพระคุณมากครับอภัยลาแล้วไปแล้วปิ๊งปิ๊งปิ๊ง